จริงๆครับ โอ้โห สวยจริงๆอ่ะแต่ดูครับนี่พลาดเองครับนี่มงแล้วกลายไปว่าไอ้ข้าเข้าทางศุภชัยวิ่งทำทางให้นะครับเปิดช่องแล้วดูยิงครับโอ้โห คือตรงนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าอยู่แล้วเพราะว่าดูบุย่าเองก็ พาสองเกมรับของทางแบงค็อกไปด้วยครับแล้วว่างโล่งจัดๆโอ้โหแต่โล่งแบบนี้เนี่ยความยอดเยี่ยมคือ ยิงได้แบบ สุดๆครับ
โอ้โห
วางเท้าโอ้โหใครไปรับครับแบบนี้
อือ
ประตูที่สิบห้าของเขาครับในฤดูกาลนี้ก็ขยับตัวเลขในการนำดาวซัลโวต่อไปอีกหนึ่งลูกครับศุภชัย
ค่อนข้างกดดันจากการไปรับใช้ทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับแต่ลูกนี้น่าตอบคำถามได้แล้วครับ สุดท้ายนี่มันอยู่ที่คู่มือการใช้งานของโค้ชด้วยนะครับแต่ละคนมันจะมองออกแบบไหนนะครับแต่ตัวนี้เป็นจังหวะที่ โอ้โหบอลมันเข้าข้อจริงๆด้วยครับ
ครับ เรียกได้ว่าไปไปเก็บมาเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับศุภชัย